สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจของคณะหมอลำใจเกินร้อยบอย ศิริชัยครับผมบอย ศิริชัยเด้อครับตอนนี้อยู่ อำเภอวาปีปทุมครับบ้านศาลาตำบลเสือโกกอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ มาเตรียมงาน บวชอุปสมบท กฐินมหากฐิน น้องโมทย์หรือพระเอกโมทย์ธนเดชนะครับ <laughs> มาฮอดนี่ประมาณ10 โมงนี่ล่ะ อันนี้คือเช้าแล้วเดะนี่
แม่น่ะข่อยก็จม เศร้ามึงสวยขึ้น เศร้าตัวเสียวสวยแม่เด้อ
กำลังห่อข้าวต้มครับผม นี่ผู้สิบวช
ไอ้ หมู่อาหน่อยว่าบอกมาทางนี้แหละตัวข่อยขูดว่าผ้าตัวข่อยก็จะออกอยู่เด้
เออ
เพิ่นเอาไปทายทั้งหลังคุณแม่กล้วยอยากออก
โอ้
ทางแม่ครัวแม่ขูดว่าผ้าคุณแม่เขาอยากออกนำไป
นี่ย่าครับย่าคือหุ่นดีแท้ลดหุ่นใส่ชุดไหมติ
รถคุณใส่สุดไหมตัวลูก
<laughs>
แห้งอยู่หมดเพื่อนหมดวันบ่นอนบ่หลับเอาสูตรมาใส่กัน
นี่ครับแม่น้องโมทย์ครับ
จ้าสวัสดี
นี่ครับ ตอนนี้กำลังเตรียมครับพี่น้องก็เป็นบุญบ้านเฮาธรรมดานี่แหละครับแล้วอีกอันหนึ่ง เพราะว่าโควิดปกติแล้วที่แรกสิเอาหมอลำมาเล่น ที่แรกสิเอาวงอั่นใจเกินร้อยมาแสดงครับ ที่นี่มา บ่ได้เพราะว่าทางอำเภอเพิ่นบ่อนุญาต ทางอำเภอบ่อนุมัติบ่อนุญาตครับ ที่นี่ก็เลย จัดแต่งานซื่อๆแล้วก็บ่มีแห่มีหยังเดะครับก็ย่างเข้าไป เอาสวมแมสสวมแมส เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พี่น้องผู้เพิ่นมาช่วยงานครับ
เยี่ยมใส่กับว่าเห็นด้านล่างไงล่ะ
<laughs> โอ้ยนึกว่าแม่นขาหมูบ่แม่นตั่วนี่
ขูดบักพร้าวเฮ็ดข้าวต้มค่ะ
ขูดบักพร้าวครับ
ค่ะหมูใหญ่นี่แหละ
บักพร้าวเฮ็ดข้าวต้มครับ
ข้าวต้มขนม เฮ็ดข้าวต้มอีหยังก่อน
แดง
ต้มแดง ข้าวต้มมันกล้วย
เอาเฮ็ด
ไม่มีซื้ออยู่
ข้าวต้มรับประทาน กล้วย
ข้าวต้มแดงนั่นบ่
แม่ว่าสิเว้าสั่นไหนได้จังไง ต้มแดงนั่นล่ะเว้าสั่นไหนบ่
ขนมกล้วย
นี่ครับเดี๋ยวไลฟ์สดให้
ได้ดอก
พี่น้องแฟนคลับผู้อยู่ ต่างประเทศนะครับผู้ใดบ่ได้เห็นบรรยากาศบุญบ้านเฮาสิได้มาเบิ่งนำกันนะครับก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะครับ
ต่างประเทศละ ประเทศนี้บ้าน จ้า
<laughs> อย่างขี้ร้ายก็ได้ออกนำหมู่ เอาบ่ได้ไปนำอาวันติ ติ ป๊าดผู้ไปตลาดไปคักไปแหน่สิบ่ซื้อมาหมดตลาดซะติ
เอาเงินเท่าไหร่อยู่นี่
<laughs>
อันนั้นแน่อันนี้แน่คือว่าสิได้ซุแนวก็โดนเนื้อ
เท่าไหร่ไปไม่ได้มาไงวะ
หลายแนวอยู่ล่ะคือว่า
ครับมื้อนี้บ่ทันได้แม่นมื้อนั้นเดะครับมื้ออื่นห่อข้าวต้มมื้อนี้บ่ทันได้ยากปานใดเดะครับ
มื้อนี้เตรียม
มื้อนี้เตรียมครับมื้ออื่นห่อข้าวต้มซื้อกองบวชมื้อฮื้อ จั่งสิเป็นมื้อโฮมครับ วันที่8จั่งสิทอด มื้อฮื้อมื้อโฮมมื้อบวชนะครับ เดี๋ยวถ่ายทอดสดให้พี่น้องแฟนคลับผู้อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศผู้เพิ่น
ตาเนี่ยไอ้ไล่
คิดฮอดบ้าน
ติดทานนี่ล่ะอยากกิน
นี่บ้านศาลาเด้อครับบ้านศาลาบ้านศาลาครับผม
ข้าวต้มบ่หมู่อยู่เมืองนอกก็เลยอยากกินข้าวต้มโบราณเฮาบ่
อยากกินข้าวต้มส่ง อยากส่งไปให้เด้เนาะ หลายคนเพิ่นบ่ได้เห็นบุญแบบนี้บางคนบ่ได้มาบ้าน2 ปีละ โควิด
แต่ว่าแต่หมู่เพิ่นเมืองนอกล่ะข้าวต้มแนวมันเฮ็ดกินยากแต่เฮาอยู่บ้านเฮาก็
เฮาก็บ่คันบ่เป็นบุญก็บ่กินว่าติ
แต่ว่าเป็นบนบ่ได้กิน
เออ
ข้าวต้ม
สาธุครับผมอนุโมทนากับแม่นุคุณด้วยนะครับทำบุญมา
กินได้กันนะน้อง
10,000 บาทขอบคุณแม่ด้วยนะครับ
ผู้ชายมันสั่นได้บ่ บ่มาพี่แม่มาไล่สวนแม่ยายบัน
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อบ่ได้ออกกล้องเด้
ไลฟ์สด บ่ได้ออกกล้อง
ไปเมียงนอกวะเนี่ย
ออกบ่ได้ดอกข่อยถ้าเห็นไม้ของกะสั่น
<laughs>
เสียดายเนาะบ่ได้เหตุการณ์ปกติเนาะบ่ได้เบิ่งหมอลำ
แม่นครับก็ซั้นก็เลยสิได้มาลำให้ปู่ย่าเบิ่ง
สิได้ม่วนๆแหน่
เอาลั่นจังมือในเด้อบ่อย
ทำไปมุ่น
<laughs>
ให้ยาเบิ่งน้ำได้
ยาฟังแน่
ตอนนี้วันที่7บ่ก็สิได้มาตอน
เด้อว่า
บวชพู้นเดะตอนนั้น
ตอน
บวชแล้ว
โกนผม
บวชพุ่น
จังล่ำก็ได้ ตอนบวชย่ำมาแรง
เอาล่ำนั่นแม่ล่ำ
เพราะว่าบอยสิไปอั่น
เขาหอกฐินในล่ำให้หมู่แม่ฟังนะ
ไปถวายกฐินอยู่สารคามก่อน
โอ้
ไปเฮ็ดธุระเจ้าของแล้วพุ่นละ
น้อง
แล้วเลยได้ทั้ง
ลั่นจังสักแก่
อยากกินข้าวต้มเด้ว่าซั่นพี่น้องจากสวิต
อยากฝากไปให้เด้เนาะ
อยากฝากไปให้เด้ <laughs> นี่ครับบ่ก็บ่ค่อยได้มาบ้านอั่นโดนๆเทื่อ ตั้งแต่น้อยมาซุปีครับพี่น้องแล้วก็
โอ้ยคือพ่อมายามยาตะเกียง
<laughs> บัดทีนี้พอถ้าเฮ็ดงานนะก็บ่ค่อยได้มาห่าลางเที่ยเขาก็สิผ่านทางนี้ดู๋อยู่เดะย่าหั้นนอนหลับนำทาง
แม่นอยู่
ยาโอ้ยานะอัน ยาก ไขมันน่ะล่ะเอ้ย
อยากให้อยากให้กินเนาะ
กันบ่ยังซี่ก็บ่ได้มาโฮมกัน
แม่นครับคันบ่แม่นโควิดนี่บ่ได้นั่น
ส่องเบิ่งแต่นำโทรศัพท์ตอนละหมู่อาเนี่ย
โอ้ยยาก็เฮ็ดบ่เป็นสมัยโทรศัพท์ก็ได้
<laughs>
แม่เห็นไอ้โมดบ่นี่เห็นถ้าว่าลูกเฮ็ดให้เบิ่ง
ครับ
ใช่แน่แม่นสมัยเบิ่งนำโทรศัพท์ได้
แม่น
ถ้าแม่นบ่มีเบิ่งนำ
แม่น
เออ
ก็สิบ่ได้เห็นเลยว่าติ
โทรศัพท์ได้นี่บ่เห็นกันเลย
มาลำอยู่ทางนี้ดู๋อยู่เดะล่ะอา บ้านอิหยังล่ะบ้านอันนี้แหมบ้านโคกรามมาซุปี
พวกเราแม่นาวนี่แหละติ
ก็เลี้ยงล่ะ
โคกรามเพิ่นจ้างมาห้าปี
หมอลำซุมื้อนี่ก็อัน
อันยามโตมาลำมาหกลามหมู่ยานี่ก็ผัดปลูกยาห้อยยาซาก็เลยบ่ได้
บ่แม่นหยังเด้ ย้าน
อืม
ไป
เขาฆ่ากัน
ทั้งอย่างเขาขากันใส่
บ่คือสมัยแต่กี้
<chuckles>
แต่กี้นอนอยากนอนอยากอันฮอดยามอยากนอนกันปูนอนเทิงหันหูเมียขึ้นก็เบิ่งต่อ ซุมื้อนี้ย้าน
ไปนอนลงเสียงเขาจะมาเหยียบ
อ่ะ ก็เว้าม่วนล่ะเนาะม่วนปานนี้ล่ะ
ว่า
มักม่วนคนนี้เออม่วนแล้ว
หมดม่วนเท่านี้ล่ะแม่
ครับนี่บ้านพ่อผมครับ
บ้านนอกเฮาเนาะ
บ้านพ่อผมบ้านปู่บ้านย่า บ้านหนองโมด อืม สาธุครับ อันนี้ก็สิเฮ็ดแบบเรียบง่ายตามบ้านๆเราล่ะครับพี่น้องก็อนุโมทนาพี่น้องผู้ใดสิทำบุญเพราะว่าบุญในมื้อวันที่7ของบอยมันเป็นสองอย่าง บุญแรกคือเฮ็ดกฐินอยู่วัดอยู่บ้านนะครับหาเงินซื้อที่ดิน ถวายวัดบุญที่สองก็คือกฐินบวชน้องโมทย์เฮ็ดบุญหาปู่ นะครับ มื้อเดียวกันเลย จริงๆจริงๆของเรานี่มันเป็นวันที่23ครับที่นี่มันอยู่ในช่วง ก็เลยอยากเลื่อนมาเพื่อให้สถานการณ์ มันสบายใจขึ้นก็เลยเลื่อนมามันเลยโทมกัน ครับผม
สถานการณ์
อันนี้มื้อนี้แค่มื้อเตรียมเด้พี่น้อง บักกอก <chuckles> นี่ครับอาว อันนี้ปู่ย่า <chuckles> อ้าว ได้ออกกล้องนำกันหมดซุคนแล้วมั้ง <chuckles>
ก็สิได้ออกก็เอาฝัน
<laughs>
กินข้าวก็ทอดปลาเด้อ
ครับนี่ครับอาหาร
กินข้าวเด้อพี่น้อง
บ้านๆ
คุณน่ะ ตายเอาหอดแล้วกิน
จำแก้ว
<chuckles>
ว่าแม่ก็ปวดแม่
คนไทยก็เข้ามากินได้
เอาอาไปไสล่ะ แม่เพ็ญไปไสล่ะไปแล้วบ่ ทางนี้เตรียมใบตองไปห่อข้าวต้มครับ
กองอยู่ข้างใน
<sighs>
<laughs> ซึ่งแม่ก็อยากฟังลำสิว่างั้น
มื้อแลง เขาเจ้าบ่ได้ต่อเครื่องเสียงบ่แม่นติ
บ่ครับบ่ได้ต่อ
เอ้าพระสิเทศน์ใส่หยัง
เทศอ้อมๆไป
เทศน์บ่ใส่เครื่องเสียงติ
<laughs> จากเพิ่นสิมามื้อใดบ่เครื่องเสียง แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ใส่เสียงแรงนะ
ยายหวึงมานำบ่ยายหวึงบ่ได้มาครับยายหวึงให้เลาอยู่ทางวัดโนนสะแบงพู้นล่ะครับมันบุญโทมกัน ที่แรกอั่นบุญน้องโมดนี่มันเป็นวันที่ 23 ตุลา24
24 ตุลา23
ตุลาครับ แล้วที่นี่ก็เลยอั่น มันอยู่ในช่วงเดือนตุลาเนาะก็คิดว่าเลื่อนออกมาแล้วมันก็สิสบายใจ มันสิดีกว่าเก่าสิหาได้ลำได้นะครับก็เลยเลื่อนออกมามันก็เลยมาโทมกันกับบุญวัด พร้อมกันนะครับพี่น้องผู้ใดอยากทำบุญก็ inbox มาเลยนะครับผมหรือติดต่อไปทางน้องโมดก็ได้หรือ inbox มาทางผมก็ได้นะครับสำหรับพี่น้องผู้ใด อยากร่วมบุญนะครับก็ นะครับบุญก็สิเป็นสองอย่างในมื้อนั้น ส่วนผมก็สิไปทอดกฐินบ้านโนนสะแบงก่อน นะครับทอดกฐินบ้านโนนสะแบงก่อนตอนเช้านะครับตอนบ่ายจั่งสิมาบวชน้องโมด แม่ป้ายังสิอยู่ปลงผมอ้ายสิแล้วทางพุ่นก่อนอ้ายจั่งสิได้มา
ครับ ตั้งตาเฮาแต่เขา
ป๊าดใบตองห่อข้าวต้มห่อหมดนี่ติ
ที่เขาเบิดจักสอบบ่ให้กันเฮาอีกเบิด
ยัง บ่ทันแล้วว่าซั่น สิรายงานตัวติ
เพิ่นสิถ่ายอ้างผัวอ้างหยังเพิ่นเด้อเดี๋ยวนี้
<laughs> ย่าสิเมื่อแล้วบ่ เออ โอ้ สิไปตัดตองห่อข้าวต้ม สิรายงานตัวติ
ผมนั่งไหมล่ะ
<laughs> เอารายงานตัวดูซั่นน่ะ
บ่รายงานดอก รายงานดอก หมู่อายอยากเข้าไปอยากเที่ยวฟรีนำพนาย
อ๋อ
บ่แม่นว่าอยากไล่สดอยากถ่ายรูป
เซลฟี่แล้วกูเป็นผู้ไทย
<laughs> เตรียมข้าวต้มครับเตรียมข้าวต้ม
เอาก็นั่งอยู่นี่ตัวก็ได้ตัวเนาะ
เดี๋ยวไปนั่งนี่ก็ได้ครับ
เอานั่งได้ได้เอาถ่ายเออ
เอามาใส่ทางพี่ได้เดียว
เออ มาดิ
เอาพี่ไปยังไทยมาทางพี่
อ่ะย่างกันย่างกันย่างกัน
เดี๋ยวสิไปจัดลงเฟซให้อยู่นี่ว่ามีเน็ต
เฮ้ย เดี๋ยวจะลงเป็น
เออ
เอากูเรียกทางให้
ได้ข่อยน้ำบ่เท่าน้อย
ได้กู ได้คอยบ่จ้า
เอาได้
ได้
ได้
เอาได้กัน
เอาไทยย่ำย่ำไป
ได้ไทยไปนี่
งามบ่ล่ะ มาเบิ่งกันดู
อีผามันจังไดซ้ำเก่ากันเนาะ
เดี๋ยวบอกให้พี่น้องเบิ่งในไลฟ์สดก็ได้ครับ
เออ
เห็นหมดเดี๋ยวนี้
เป็นหมดวัด
แต่ว่าเป็นแต่อยากเห็นเหตุการณ์ปกติเนาะมันคือสิม่วนคักม่วนแน่เนาะ
ก็สิได้ลำ
เอาแม่เจ้าได้ออกโทรทัศน์แล้วแม่
บ้านจริงๆบ้านสนามเพิ่นก็จ้างไว้เดะปีกายนี่ครับ
ใช่ล่ะ ก็บ่ได้มา
บุญกู
แม่นเนาะ
แต่ก็สิบ่ได้หมดทุกคนดอก
ปีนี้เลยบ่คืออีกแล้วไอ้
ปีนี้ก็จักสิจั่งใดเบิ่งในโทรศัพท์เอา
เอาเยี่ยมไปได้สองภาพเอาสองภาพ
เอามึงก็ว่าย่ำไป
เอาไปนี่มึงไปไทยกูไปนี่
เอามามา
ที่กูไป
เอา
ยังไงอีก เอามันจังถือกติกาเขา
แม่น ถ้าสิว่าอั่น
เอามันก็ยืนทาง
ย่านเพิ่นว่า
หลัง
ให้กูยืนข้างหลังตีโอเค
เออเอายืนข้างหลัง
ถ้าสิว่าหัวหน้าบอยไป
กล้องอยู่ใส่
เอาก็กล้องเงินนั่นน่ะ
คือจังบ่ใส่ผ้า
อยู่งุ่มๆนั่นล่ะ
มาท่าน ไอ้บอยว่าใส่ผ้ามาท่านแล้วเบิ่งม่วนอาใส่ผ้า
เออ
เอา
เด้
เขาต้องซื่อสัตย์ต่อเจ้าของตัว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มึงได้กดได้
ยิ้มได้ล่ะ
เอานั่นละ
หนึ่งสอง
ว่าไป ไอ้เนี่ย
พ่อไปเรียกเอาแม่
เออเขาไปเรียกเอา เดี๋ยวไปเรียกให้เฮียนดอก
ตาม่วน
เลยครับ
ตาม่วนแท้น้อว่าซั่นม่วนครับผม อยู่วาปีปทุมครับ อนุโมทนาบุญกับน้องโมด
ว่าลูกว่าหลานได้เป็นดาราหมอลำอยู่หลังบ่ได้ใกล้ใจจักเที่ย
เอาพี่น้องผู้ใด ทำบุญติดต่อไปเฟซน้องโมทหรือเฟซบอย ศิริชัยก็ได้เด้อครับผมส่งข้อความมาทางผมก็ได้เดี๋ยว เอาบัญชีน้องโมทให้สำหรับบุญน้องโมทก็สิโอนเข้าบัญชีน้องโมท เลยนะครับแล้วว่าบุญวัดพุ่นก็
บ่เอา
เอาก็ให้มันได้หมดทุกคนนั่นล่ะไป
โอนเข้าบัญชีผม
เอาไม่ยี่มุ่นไปแค่ละสู
มีหมู่
ไปแล้ว
มันแก่เนี่ยเหรอ
เมียแล้วเราไปเฮ็ดของขาย
เออเออ
เปิดกล้องหากันเลยล่ะ
เอานั่นละเออเอาบ่ดิ
นี่ละ
เออเอา
เอาละเอาสิกูบอกว่าแล้ว
สาธุขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณพี่น้องครับ อนุโมทนาบุญนำพี่น้องผู้ร่วมบุญร่วมกุศลนำกันทุกๆคนนะครับผมวันที่7ครับ บวชน้องโมทแล้วก็ ทายกับหัวหน้าบอยอยากกินข้าวต้มบ้านเฮาเด้เนาะโอ้ครับครับผม พี่น้องผู้ใดอยากทำบุญจังส่งข้อความหาผมก็ได้เด้อครับผม ครับพี่น้องโอเคขอบคุณที่ทุกท่านชมไลฟ์สดนะครับคิดฮอดเมืองไทยปีหน้าเจอกันมาครับมาครับ เดี๋ยวไลฟ์สดให้เบิ่งใหม่ครับผม